เปิด Seller แล้วมาปิด TikTok Shop เอาไงดี อ่ะสวัสดีครับ อันนี้ผม Ming Wednesday นะครับ ผมกำลังสับสนตอนที่ผมสมัคร Seller กับ TikTok Creator นะครับ สองอย่างเนี้ยมันคืออะไรยังไง แล้วก็ ทีนี้ว่าต้องการจะยกเลิกบัญชี Seller เพื่อที่จะกลับมาเป็นช่องปกตินะครับ แล้วก็ตัดขั้นตอนของการเชื่อมช่องใน TikTok Creator อันนี้ทำยังไงนะครับ เพื่อนๆหลายคนเนี่ยอาจจะเกิดปัญหา ตอนที่อยากจะทำอยากจะมีกล้องไลฟ์สดแล้วก็มีอยากจะมีผู้ติดตามต้องครบ หนึ่งพัน ถึงจะไลฟ์ได้ แต่ทำขั้นตอนลัดโดยการสมัคร TikTok Seller แล้วก็มาเชื่อมบัญชีเข้ากับ TikTok Creator ของเพื่อนๆเนี่ยทำให้อาจจะวันนี้เปลี่ยนใจอยากจะยกเลิกทำยังไงนะผมมีขั้นตอนแนะนำเพื่อนๆครับว่าขั้นตอนตรงนี้ทำอย่างอย่างไรในแอปบนมือถือโทรศัพท์นะครับ ก็ไปติดตามดูครับว่าขั้นตอนมีอย่างไรบ้างนะครับ ครับก่อนอื่นเพื่อนๆไปดาวน์โหลดแอป Seller มาก่อนนะครับ แล้วก็เข้าไปสู่ระบบโดยการใช้บัญชีที่ลงทะเบียนไว้กับ Seller นะครับ หลังจากนั้นก็จะเรียกขั้นตอนของการ เค วาย ซี นะครับของ Google Authority นะแล้วก็ใส่รหัสเข้าไปนะครับ แล้วก็ send ไปนะครับ ระบบก็จะลิงก์เข้าไปหาบัญชีที่เราลงทะเบียนไว้นะครับ ทีนี้เพื่อนๆลงไปดูด้านล่างมุมขวานะครับ จะมีคำว่าตั้งค่า แล้วก็เลื่อนไปหาคำว่าเชื่อมโยงบัญชีนะครับ แล้วก็กดเข้าไปนะครับ กดเชื่อมโยงบัญชีเข้าไปเสร็จแล้ว มันจะมี Official Account กับบัญชี Marketing Account นะครับ ทีนี้เราจะเลือกทำการแก้ไขบัญชีใดบัญชีหนึ่งก่อนนะครับ กรณีที่เพื่อนต้องการจะยกเลิกบัญชี Marketing ก่อนนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ หรือว่าจะยกเลิก Account บัญชี Official Account นะครับ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันในแอปตรงนี้เลยนะ ในขั้นตอนขั้นตอนในขั้นตอนตรงนี้นะครับ ก่อนอื่นเพื่อนๆต้องตรวจสอบก่อนว่าบัญชีที่จะยกเลิกเป็นถูกต้องหรือเปล่านะครับ แล้วก็ลิงก์กับบัญชีไหน เพราะบางคนมีหลาย use หลาย user นะครับ ครับเราก็ไปดูครับว่าจะยกเลิกตัวไหนก่อนนะครับ กรณีที่เพื่อนยกเลิกต้องการยกเลิก สมมุติว่าเราต้องการยกเลิกบัญชี Marketing Account ก่อนนะครับ เราก็ไปเลือกที่เชื่อมโยงบัญชีแหละ แล้วก็มาเลือกที่ Marketing Account นะครับ แล้วก็ดูว่าถูกหรือเปล่าในบัญชีที่ยกเลิกในช่องที่จะจะยกเลิกนะครับ อ่าถ้าถูกแล้วนะครับ ด้านล่างมันจะขึ้นนะครับว่า มันจะขึ้นว่าให้ นะครับยกเลิกเชื่อมบัญชีการเชื่อมโยงบัญชีนะครับ กดไปเสร็จแล้วก็จะ confirm ว่าบัญชีที่ยกเลิกเป็นบัญชีอะไรนะครับหนึ่งบัญชีนะครับ ขั้นตอนตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถ ทำได้เลยบนเอ่อทำได้เลยบนแอปโทรศัพท์มือถือ นะครับ อีกกรณีหนึ่งนะเพื่อนๆต้องการยกเลิก นะยกเลิกบัญชี Account Official Account นะครับ ยกเลิกบัญชี Official Account เพื่อนๆก็กดเข้าไปแล้วก็กดยกเลิกได้เลยนะ เพียงแค่เลื่อนขึ้นไป บนหัวข้อเมนู Official Account แล้วก็ยกเลิกการเชื่อมโยงบัญชี ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ ขั้นตอนตรงนี้เพื่อนๆสามารถทำสลับไปสลับมาเชื่อมต่อหรือยกเลิกเนี่ยสามารถทำได้แค่สามครั้งเท่านั้น เพราะนั้นในการทำธุรกรรมตรงนี้ให้ตัดสินใจดีๆนะครับ เพราะว่าหลังจากทำไปแล้วมีผล ผลมากผลน้อยเนี่ยเพื่อนๆลองศึกษาในกฎของ TikTok ดูนะครับ ครับแล้วก็ อยากจะเตือนเพื่อนๆก่อนที่จะลงทะเบียน seller ก็ดีหรือว่า TikTok Creator นะครับ ไปเชื่อมโยงบัญชีใด ๆ นะครับ ทั้งลงทะเบียนหรือว่าหลังจากหรือตัดสินใจจะ ยกเลิกบัญชีก็คิดดีๆก่อนนะครับ เพราะว่า หนึ่ง ในบัญชีของ seller เนี่ยสามารถที่จะ ยกเลิก เข้ายกเลิกออกได้สามครั้งเท่านั้นนะครับ เพื่อนๆตัดสินใจดีๆก่อนที่จะทำอะไรลงไปนะครับ เพราะว่ามันมีผลกระทบกับช่องทั้งนั้นนะครับ แต่ถ้าคิดว่ามันคุ้มค่า กับการ ทำธุรกรรมแบบนี้นะครับ หรือทำเคสลักษณะเนี้ย ก็สามารถทำได้ครับก็ ครับในเรื่องของ การละเมิดในคลิปวิดีโอก็ดี หรือในไลฟ์ในการไลฟ์สดก็ดีนะครับ เอ่อ Community Guideline หรือกฎชุมชนเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูช่องทางในตรงนี้ได้ในคลิปวิดีโอที่ผมปักไว้ในช่องหลักนะครับ ในหน้าหลักเลยนะ ในคลิปวิดีโอผมมีพูดเกี่ยวกับเรื่องของการละเมิดนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปตามช่องทางที่ผมแนะนำในคลิปวิดีโอนั้นได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็สำหรับขั้นตอนการเริ่ม เริ่มต้นการปักธงช่องแนะนำช่องนะ ครับผมแนะนำเลยนะครับ หนังสือเล่มนี้นะครับ ถ้าสำหรับเพื่อนที่ต้องการทำ TikTok จริงๆจังนะครับ เพื่อเป็น guideline ในการทำช่องให้ ถูกต้องชัดเจน แล้วก็ไม่ได้มีการแก้ไขเดินหน้าอย่างเดียวเลยนะครับ ก็ไม่ต้องลองผิดลองถูกแล้วครับ หนังสือเล่มนี้รวบรวมขั้นตอนการหาเงินรายได้เดือนละหนึ่งล้านบาท เพื่อนๆลองมาศึกษาดูตาม แล้วก็ทำตามเท่านั้นเองนะ เพื่อนๆก็มีรายได้กับตรงนี้ได้นะครับ